เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำ ทำสมาธิ แต่ไม่เห็นอะไรเลย ควรทำอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังหลายท่าน อาจจะกำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้ นั่งสมาธิ มาเป็นปีแล้วแต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยที่เขาเห็นนั่นเห็นนี่ หรือบางคน ยังหาความสงบไม่ได้เลย จิตใจยังคงฟุ้งซ่านเหมือนเดิม สมาธิ คือการทำให้จิตใจสงบ มั่นคง อยู่ที่ใดที่หนึ่ง จิตเป็นนามธรรมมีหน้าที่คิด เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ฝึกสติ เพราะตระหนักดีว่ามนุษย์นั้นมีกิเลส โลภ โกรธ หลง เป็นธรรมชาติ เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตให้ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงสร้างอุบายให้ใช้สติ ควบคุมจิตใจให้สงบ โดยการฝึกสมาธิ แล้วนำมาพิจารณาไตร่ตรองคำสอนจนเกิดปัญญา เวลาธรรมวันนี้ เรามาฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง แสดงพระธรรมเทศนา ตอบปัญหาธรรม แนะนำทำสมาธิแต่ไม่เห็นอะไรเลยควรทำอย่างไร หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ
อ้าวปัญหาก็คือว่าลูกได้ปฏิบัติภาวนาสมาธิกรรมฐานแบบพุทโธมาหลายปีแล้วปรากฏผลว่าไม่ได้เห็นอะไรเลยสักอย่าง ได้ผลคือไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง ได้แต่เงียบกริบ อันนี้จะเกี่ยวกับว่าเป็นเพราะเวรกรรมชาติก่อนทำไว้อย่างไรมาชาตินี้เวลาทำสมาธิจึงไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเหมือนกับคนอื่นเขาเจ้าค่ะ
ก็เขาสมาธิก็ทำเพื่อเงียบ
อ้าว
ทำไม
สมาธิจริงๆนี่เพิ่งเงียบเหรอครับ
ตั้งใจสงัดจิตสงัดจากกิเลสไง
อ๋อ
ตอนนี้การทำสมาธิเขาไม่ได้หมายถึงการเห็นอันนั้นเป็นที่ปฏิบัติเป็นสุขเป็นสโก
ครับครับครับ
ถ้าต้องการเห็นต้องเป็นตีวิโชหรือชละพิญโย มันคนละหมวดนี่
ครับครับ
ไปบัตรให้ถูกหมวดทีนะ
ครับครับครับ
ถ้าเป็นเตวิโชก็สามารถเห็นได้ระลึกชาติได้ ถ้าเป็นชลพิโยเห็นได้ด้วยไปถึงด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
ครับหรือว่าถ้าแบบมโนนี่ก็
ต่างกัน ใช่
ทั้งรู้ทั้ง
มโนนี่ก็มันบวกกับวิชาสามกับอภิญญา
เอ๊ยยังไงกันแน่ครับจะว่าใหญ่ก็ไม่ใช่เล็กก็ไม่เชิงไงมโนก็
ใช่ไหม น่ะตุย
<laughs>
ทำไม
อ๋อ
คือว่าใหญ่กว่าวิชาสาม
อ๋อ
แต่เป็นอภิญญาขนาดเล็ก
ครับครับครับ
ใช่ใช่
ก็เป็นอันว่า สมาธิจริงๆเพื่อสงบอย่างเดียวนะ
ความสงบของจิตเป็นสุขนะ
ครับครับจริงๆนี่ถ้าอยากรู้อยากเห็นมาฝึกมโนก็ดีกว่า
ก็มาฝึกด้านนี้เขาหมดเรื่องหลังเขามีการฝึกมันมีหมวดอยู่นะสมาธิไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อครับ
แบบที่เรากินแกงส้มจะมันเผ็ดจีมันก็ไม่ได้
อ๋อ ต้องแบบใครแบบมัน
นอกจากจะเผลอล่อพริกขี้หนูไปเวลานั้น
<laughs> ครับครับ
สำหรับการฟังในวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ